ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับพี่ไอซ์นะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เรามาทำอะไรกันคะพี่ไอซ์
วันนี้มาปิกนิกไงคะ
ปิกนิก <laughs> ปิกนิก เดี๋ยวเรามาคาเฟ่นะคะ ที่มีช้างอยู่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
ใช่แล้ว พรุ่งนี้ แต่วันนี้พังเนี่ย
จัดจัด อุ้ยเขาใส
ช้อปปิ้ง
อะไรอะ บอกว่าอากาศดีเวอร์
ชิลมาก ใช่ร้อนหน่อยแต่ว่าโอเค
ไม่หน่อยแล้วอะ What are you doing? ฉันกลัวตกอะ No <laughs> ไม่กินโอ้ย
เอาสิป๊อป
ลูกน้อง
เฮ้ยฉันกลัวทำไมลุงไม่มาด้วยวะ
ทำไมลุงไม่ไปเลยลุงอยู่นู่นฉันอยากเล่นน้ำมากเลยตอนเนี้ย
ทำไมลุงมาวะ โอ้ย ฉันกลัว
กระโดด
จะทำไปฉันถ่ายให้ ฉันกลัว
กลัวทำไม
เธอเสี่ยงไปก่อน ถ้าช้างเหยียบก็เหยียบเธอก่อน
เห็นช้างวิ่งให้วิ่งตามช้าง ถูกไหม
ไม่ใช่ ช้างขี้ให้ขี้ตาม
<laughs> โอ้ยนางหิวเหรอ เฮ้ยพี่ไอ้ นางร้องไห้เหรอหรือยังไงอะ
ไม่รู้ โอ้ย
เบาๆเบาๆถ่ายรูปกันดี
ก็นางหิวอ่ะ ปอนิก ไม่ต้องกลัว น้องน่ารัก
น้ำตาไหลเหรอหรือยังไงอะ โอ้จ้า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 
อ่า
คือน้องเขาจะแข่งวะ หมดแล้วเธอถ่ายรูปไหมล่ะ
อะไรนะ โอ้โห <chuckles> อะไรคะ
อุ๊ยพี่ไอ
เฮ้ยตกใจอีเป้ แต่ว่า
นางหิว
ตอนขณะที่ปิ้นกำลังให้ กล้วยกับน้อง Baby Elephant นะคะ ก็ ขี้
ไม่ได้
น้องขี้ น้องขี้
ยังหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วค่ะถ่ายรูปหน่อย หมดแล้ว ว้าว
<laughs> หมดแล้วอ่ะหมดแล้ว
พ่นน้ำเหรอยังไง
อ่ะพี่ไอซ์เมื่อกี้เราไปคาเฟ่มาละ
ใช่แล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
ชอบช้างนะแต่ว่ามันเดินทางยากนิดนึงเนาะมันก็ไม่ยากหรอกแต่ว่ามันเหมือนเป็นแบบ
คาเฟ่ ใช่ใช่
Secret Cafe ปะ
จริงมันแบบว่ามันอยู่ใกล้แม่น้ำเล็กๆอย่างที่ทุกคนเห็นในรูปเนาะ
เออ ต้องแอบดู ใช่
เออมันต้องแบบเข้าไปข้างในอีกนู่นนี่นั่นอีกเนาะใคร
อืม แต่ไปเราก็สวยอยู่
สวยอยู่ร้อนอยากจะบอกว่าเชียงใหม่ร้อนมาก
<chuckles> สวยอยู่ อืม
ก็ต้องเตรียม
ร้อน
อะไรนะเตรียมนงเตรียมน้ำ
ใช่ แต่ว่าเขาก็มีน้ำขายเออ
เออนะลืมไป
เตรียมทำไมแต่ว่าช้างก็น่ารักแต่เราสงสารช้างอ่ะอืม
อืม
เพราะว่าเขามีฝีด้วยนะ
ก็ มีฝี
<chuckles> ช้างเป็นฝี
ใช่เป็นฝีก็ไม่เห็นเป็นไร่เลยก็คือแต่ว่าแบบว่ามันก็เหมือนแบบมันไม่ได้มาพร้อมคาเฟเนาะช้างอะคือว่าเหมือนใช่มีควานช้างมา
ใช อืมใช่เหมือนมีควานช้างมา ก็ถือว่าช่วยเขาช่วยชาวบ้านอะไรเนาะ
ใช่แต่ก็ไม่รู้เนาะว่าแบบก็สงสารน้องเหมือนกันนะร้อนอะไรอย่างเงี้ยเออพอเราเอาอาหารไปให้ก็แบบหิวๆๆอะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อืม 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 ใช่ แต่พี่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่า ก็ถ้าเราไปช่วย support เขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้เงินเขาให้ทิปเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้เพราะว่าช้างตัวหนึ่งมันก็
อืม อืม
ทานเยอะเหมือนกันถ้าใครอ่านแบบช่วงโควิดอะที่เขาไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วปางช้างขาดรายได้อะเพราะว่าเขาต้องมีรายได้ที่จะช่วย
เหรอ อ๋อ เออจริงๆๆๆ
ซื้ออาหารให้น้องแล้วก็ดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ดราม่าไปอีก
<laughs> ก็ไปกันนะคะชื่อว่าอะไรนะพี่ไอซ์
<chuckles> Elely
Alley Cafe
Cafe หรือเปล่า จำไม่ได้ก็เดี๋ยวไปดูใส่ไว้ตรงนี้แล้วกัน
<chuckles> Alley เดี๋ยวใส่ตรงนี้
<chuckles> เออ ก็โอเคก็สนุกดีไปถ่ายรูปสวยๆอืม
ค่ะ ถ่ายรูปร้อนๆเนาะก็คือแบบ เลือกมุมไว้เลยแหละ <chuckles>
<chuckles> แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะปริ้น
ใช่ ที่บ้านพี่ไอซ์นะคะ
<chuckles>
สวนหย่อมนิดหน่อย
ส่วน
<chuckles> หย่อมกันหย่อมหย่อมหย่อม
<laughs>
ค่ะยังไงเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Nichycha ด้วยนะคะเดี๋ยวยังไง
<chuckles> แสงเข้าหน้าสวยนะเนี่ย
เหรอเออว่ะ <chuckles>
เออได้อยู่ <chuckles>
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราทำคลิปอื่นแล้วกัน
<clears throat> เดี๋ยวไปคาเฟ่อื่นที่แบบว่า special กว่านี้นี้ดีกว่าเนาะ
ไปคาเฟ่ ได้ที่แบบคนไม่ไปอ่ะหรือว่าคาเฟ่หายากอะไรอย่างงี้ไหมเล่นงานยาก
เออ
<laughs> แบบอย่าหาทำ
ที่แบบ ที่แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ถ้าเกิดว่าใครรู้จักอะไรเงี้ยก็แนะนำมาเนาะ
ก็แนะนำเนาะที่เชียงใหม่เนาะ
ที่แปลกๆแต่ไม่ต้องแปลกเกินไป
ไม่ใช่ว่าแบบ เชียงดงเชียงดาวเชียงราย
<laughs>
<laughs> ขับรถไกลไปอีกโอ้โห
ก็ได้นะก็ไปได้นะ
หยุดวันเดียวนะได้เปล่า
<laughs>
ค่ะยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ เป็นไงคะ โอ้ยมืด
โอเคค่ะโอ้ย
โอ้ย แล้วเธอได้รูปใช่
อันนี้เป็นอะไรพี่อะอันนี้เป็นอะไรอะ
เป็นอย่างก็